สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับแม่เปอีกครั้งแล้วนะคะนะคะ แต่วันนี้นะคะเรามาเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะอ่าเราจะมาเริ่มนะคะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการคูณนั่นเองนะคะอ่าแต่วันนี้เราจะมาเริ่มพื้นฐานกันก่อนนะคะ เป็นเกี่ยวกับแม่สูตรคูณแม่หนึ่งถึงแม่หกนั่นเองอ่าเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยนะคะ ในสารภาพมาสิ ตอนนี้นะคะ เด็กๆหลายๆคนท่องกันได้หรือยังเอ่ย อ่า ท่องแม่สูตรคูณแม่หนึ่งถึงแม่หกได้หรือยังนะคะ ฝากการบ้านไว้นะ ให้เด็กๆไปฝึกท่องให้แม่นยำนะคะ จะได้สนุกกับการคูณของเรานะคะอ่ะมาดูที่แม่หนึ่งซึ่งเป็นแม่ที่ง่ายมากนะคะ เขาแทบจะไม่นับว่าเป็นแม่ด้วยซ้ำนะคะ แต่วันนี้จะมาพาเด็กๆรู้จักนะคะ ว่าแม่หนึ่งของเราเป็นยังไงอ่ามาเริ่มกันเลยค่ะ เวลาเราคูณนะคะ ตัวหลักของเราก็จะอ่าตรงกับแม่ของเราเลย นั่นก็คือหนึ่งคูณไปจนถึงครบสิบสองครั้งนะคะ แม่หนึ่งก็คือมีหลักหนึ่งตัวนะคะ มีหลักหนึ่งตัวอย่างแม่หนึ่งหลักของเขาก็คือหนึ่งนะคะ คูณไปจนครบสิบสองเท่านั้นเองอ่ะมาเริ่มดูกันเลยหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณสองได้อ่ะอันนี้นะคะ อันนี้เป็นสองคูณหนึ่งได้สองนะคะ หรือเป็นหนึ่งนั่นแหละนะคะอ่ะอันนี้ล่ะหนึ่งคูณสามได้สาม หนึ่งคูณสี่ได้สี่อ่าหนึ่งคูณห้าได้ห้านะคะหนึ่งคูณหกได้หกอ่าและหนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ดนะคะหนึ่งคูณแปดก็ได้แปด หนึ่งคูณเก้าได้เก้านะคะอ่าเก้าคูณหนึ่งก็ต้องได้เก้านะคะหนึ่งคูณแปดได้แปดอ่ะสลับกันได้หมดเลยนะคะ ค่าเท่ากันสิบคูณหนึ่งหรือหนึ่งคูณสิบก็ได้สิบนะคะสิบเอ็ดคูณหนึ่งหรือหนึ่งคูณสิบเอ็ดก็ได้สิบเอ็ดและสุดท้ายนะคะสิบสองคูณหนึ่งหรือหนึ่งคูณสิบสองได้สิบสองนั่นเองนะคะ เด็กๆจะสังเกตว่าอะไรก็แล้วแต่คูณด้วยหนึ่งนะคะ ก็จะได้ตัวมันเองจำไว้เลยนะ จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดให้ปวดหัวนะคะ คนเก่ง อะไรก็แล้วแต่คูณด้วยหนึ่งนะคะ ก็ย่อมจะได้ตัวมันเอง ไม่ใช่ได้หนึ่งนะ จะได้ตัวเขาเองนะคะ ใครมาคูณหนึ่งก็จะได้สะท้อนกลับไปเป็นตัวเองหมดเลยนะคะอ่ามาลองดูดีกว่าว่าเด็กๆเข้าใจแม่หนึ่งถูกต้องไหมคะเก้าคูณหนึ่งได้เท่าไหร่คะนี่เก่งมากเลยนะคะ ได้เก้านั่นเอง อะไรก็แล้วแต่คูณหนึ่งสะท้อนกลับหมดเลยค่ะ ได้ตัวมันเองนะคะ ต่อไปแล้วหนึ่งคูณห้าล่ะคะอ่าได้ห้านะคะ เก่งมากๆเลย แสดงว่าแม่หนึ่งเนี่ยเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะอ้าวมาดูต่อไปที่แม่สองอ่ะ แม่สองโดยปกติจริงๆแล้วจะเป็นการเริ่มแม่ สูตรคูณแม่แรกนะคะอ่าก็จะเป็นแม่ง่ายๆนะคะที่คูณเพิ่มทีละสอง เป็นการบวกเพิ่มนั่นเองนะคะเป็นการบวกเพิ่มทีละสองไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราจะมานั่งบวกเนี่ยเสียเวลามากเลยนะคะดังนั้นจึงมีการคูณเข้ามานะคะให้เราได้ฝึกท่องแม่สูตรคูณนะคะเวลาเราเห็นว่าอ่าคูณทั้งหมดกี่ตัวกี่ตัวอย่างเงี้ยเราท่องแม่สูตรคูณเราจะได้คำตอบโดยเร็วดีกว่ามานั่งบวกนะอ่ามาดูค่ะสอง หนึ่ง สอง อืม สอง สอง สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหก สอง เก้า สิบแปด สอง สิบ เป็นยี่สิบ สอง สิบเอ็ด เป็นยี่สิบสอง สอง สิบสอง เป็นยี่สิบสี่ เด็กๆท่องได้ไหมคะ ฝึกท่องให้ได้แล้วให้ขึ้นจำขึ้นใจนะ อันนี้ครูเปพาไปช้าๆนะคะ พาไปช้าๆ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบสอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหก สอง เก้า สิบแปด สอง สิบ เป็นยี่สิบ สอง สิบเอ็ด เป็นยี่สิบสอง สอง สิบสอง เป็นยี่สิบสี่ เห็นไหมไปฝึกท่องให้เป็นจังหวะนะคะ เชื่อว่าเด็กๆหลายคนทำได้นะคะอ่ะเรามาลองดูกันดีกว่าว่าแม่สองเด็กๆจำได้มากน้อยเพียงใดอ่ะมาดูที่ข้อแรก เจ็ด สอง เท่าไหร่คะ เอ๊ะแม่เปขาแม่เจ็ดหนูยังไม่แม่นเลยค่ะ หนูยังไม่ได้เลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะคนเก่ง ถ้าหนูเห็นเจ็ดคูณสองแล้วหนูยังจำไม่ได้ให้หนูไปเริ่มที่แม่สองแทน นะคะ หนูก็ท่องไปเรื่อยๆเลยค่ะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ เห็นไหมคะ เราสามารถท่องแม่ไหนก็ได้ แต่ถ้าสมมุติเด็กๆเก่งแล้ว แม่เจ็ดเด็กๆสามารถท่องได้ เด็กๆท่องเลยค่ะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เห็นไหม รวดเร็วกว่าเยอะเลยนะคะ รวดเร็วกว่าเยอะ นี่คือข้อดีของเด็กๆที่ขยันท่องแม่สุคูณได้แม่เยอะๆนะ โอเคนะคะ เอามาดูข้อต่อไป สองคูณสามได้ อันนี้น่าจะง่ายนะ สองคูณสามได้หกนั่นเอง อ่า เด็กๆเก่งมากเลย แม่สองผ่านไปแล้ว มาเริ่มดูที่แม่สามนะคะ อ่า เด็กๆ ถ้าอยากจะไปเร็วแบบนี้เหมือนแม่เปนะคะ เด็กๆสามารถไปฝึกท่องแม่สุคูณให้ได้ก่อนนะคะ นะ ถ้าจะมาฝึกในคาบนี้นะคะ บอกเลยว่าอาจจะอ่าค่อนข้างใช้เวลานิดหนึ่ง ต้องฝึกหลายๆวันใช้เวลานะคะ ในการฝึกท่องแต่ละแม่ ค่อยๆนะ เด็กๆสู้ๆ แม่เปเป็นกำลังใจให้นะคะ อ่า มาดูค่ะ สามคูณหนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิ สิบสอง สามห้า สิบห้า สามหก สิบแปด สามเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สามแปด ยี่สิบสี่ สามเก้า ยี่สิบเจ็ด สามสิบ เป็น สามสิบ สามสิบเอ็ด เป็น สามสิบสาม สามสิบสอง เป็น สามสิบหก นะคะ เป็นการบวกเพิ่มทีละสามไปเรื่อยนั่นเอง แต่ถ้าเราท่องแม่สูตรคูณแม่สามได้ มันก็จะง่ายสำหรับเรา ถ้าเราเจออะไรก็แล้วแต่คูณด้วยสามนะคะ มาดูค่ะ ที่ข้อแรกว่าจะจำได้ไหมหกคูณสาม แม่เปบอกแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆยังท่องแม่หกไม่ได้เป็นอะไรไหม ไม่ต้องไปตกใจนะ เราก็แค่กลับกันมาท่องแม่สามแทนนะคะ แต่ใครที่เก่งแล้วเจอหกคูณสามแบบนี้นะ ให้เลือกแม่ที่มากกว่านะ เราจะได้คำตอบอย่างเร็วเลยนะคะ ข้อนี้ได้อะไรคะ หก สาม สิบแปด เก่งมากๆค่ะ ข้อต่อไป สามคูณเก้า ได้เท่าไหร่คะ สามสาม สามหก สามสามเก้า สามสี่ สิบสอง สามห้า สิบห้า สามหก สิบแปด สามเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สามแปด ยี่สิบสี่ สามเก้า ยี่สิบเจ็ด นั่นเอง เย้ ขายท่องแม่สุคูณได้เร็วเหมือนแม่เปบ้างคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องหมดกำลังใจสู้ไปด้วยกันค่ะ อ่า มาดูต่อที่แม่สี่ จำได้ไหม ไหนใครท่องได้ถึงแม่สี่แม่นๆแล้วคะ ยกมือขึ้น โอ้ เก่งจังเลยนะคะ อ่ะ มาดูค่ะ สี่หนึ่ง สี่ สี่สอง แปด สี่สาม สิบสอง สี่สี่ สิบหก สี่ห้า ยี่สิบ สี่หก ยี่สิบสี่ อ่า สี่เจ็ด ยี่สิบแปด สี่แปด สามสิบสอง สี่เก้า สามสิบหก สี่สิบ เป็นสี่สิบ สี่สิบเอ็ด เป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสอง เป็นสี่สิบแปด เห็นไหมคะ อ่า เชื่อว่าหลายคนท่องไปพร้อมแม่เปได้นะคะ ใครไม่ได้ค่อยไปฝึกท่องนะ อ่ะ มาดูซิว่าข้อแรกจะทำได้ไหม สี่สี่เท่าไหร่นะ จำไม่ได้ก็ท่องใหม่ได้เลย สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่ สิบหก เห็นไหมคะ อ่า ข้อต่อไป เจ็ดสี่ อ่า เจอเลขมากอีกแล้ว แม่หนูจำไม่ได้ หนูเริ่มที่เลขสี่ได้ไหมคะ ได้นะคะ แต่ใครท่องแม่เจ็ดได้สบายเลยค่ะ ได้คำตอบเร็วก่อนเพื่อนเลยนะคะ อ่า ใครไม่ได้ค่อยๆไปพร้อมกันค่ะ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ด ยี่สิบแปด นั่นเอง เก่งมากๆ มาต่อกันที่แม่ห้ากันดีกว่านะคะ ไหนท่องแม่ห้าได้หรือยังเอ่ย แม่ห้านะคะ ก็เป็นการบวกเพิ่มทีละเท่าไหร่ ทีละห้านั่นเองนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ มาลองดูกันค่ะ ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสาม สิบห้า ห้าสี่ ยี่สิบ ห้าห้า ยี่สิบห้า ห้าหก สามสิบ ห้าเจ็ด สามสิบห้า ห้าแปด สี่สิบ ห้าเก้า สี่สิบห้า ห้าสิบเป็นห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้า ห้าสิบสองเป็นหกสิบนั่นเอง เย้ เก่งมากๆ สู้ตายเลยใช่ไหมคะ เกือบหมดลมหายใจเลยนะคะ แม่ห้าก็คือเพิ่มขึ้นทีละห้านะคะ คนเก่งนะ เพิ่มขึ้นทีละห้า อ่ะ มาดูที่ข้อแรก ห้าสองเท่าไหร่คะ ห้าหนึ่งห้า ห้าสอง สิบนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมา แปดคูณห้าล่ะคะ ถ้าท่องแม่แปดก็ท่องแม่แปดได้ไปเลยนะ แต่ใครท่องไม่ได้มาเริ่มที่แม่ห้าค่ะ ห้าหนึ่งห้า ห้าสอง สิบห้าสาม สิบห้าห้าสี่ ยี่สิบห้าห้า ยี่สิบห้าห้าหก สามสิบห้าเจ็ด สามสิบห้าห้าแปด สี่สิบนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครท่องแม่แปดได้จะเร็วมากเลย ไม่เชื่อลองดู แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ แปดสี่สามสอง แปดห้าสี่สิบ เห็นไหม ไม่ว่าจะเอาแม่ไหนขึ้นก่อนนะคะ เด็กๆคำตอบเขาจะได้เท่ากัน ถ้าไม่ได้เท่ากันก็คือเด็กๆท่องผิดนั่นเองนะคะ ยังไงเท่ากันหมดเลยนะคะ ถ้าเด็กจะเลือกแม่ไหนก่อนก็ได้ เอาที่ตัวเองถนัดนะคะ เอาที่ตัวเองถนัด อ่า วันนี้แม่หกนะคะ แม่สุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ มาดูกันสิคะ หกหนึ่งหก หกสอง สิบสอง หกสาม สิบแปด หกสี่ ยี่สิบสี่ หกห้า สามสิบ หกหก สามสิบหก หกเจ็ด สี่สิบสอง หกแปด สี่สิบแปด หกเก้า ห้าสิบสี่ หกสิบเป็นหกสิบ หกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหก หกสิบสองเป็น เจ็ดสิบสอง ท่องได้ไหมอ่ะแม่หกจะเริ่มยากขึ้นแล้วนะคะ แม่หกนี่จะเป็นแม่ที่เริ่มปราบเสียนแล้วนะคะ ใครท่องได้ถือว่าเก่งมากเยี่ยมมากเลยนะคะ แม่เปกดหัวใจให้เลยนะคะ แต่ใครที่ยังไม่แม่นนะคะ ฝึกท่องให้แม่นเลยนะคะ ดูแม่สุดคูณนะคะ ท่องตอนอาบน้ำ อ่าตอนเช้านะคะ เข้าห้องน้ำ ตอนวิ่ง ตอนอะไรก็แล้วแต่นะคะ ฝึกท่องบ่อยๆ แล้วมันจะจำได้ขึ้นใจนะคะ ไม่เชื่อลองทำดูทุกวันสิ จำได้แน่ๆนะคะ อาทิตย์ละแม่ก็ได้นะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบนะคะ อ่ะ มาลองดูข้อที่หนึ่ง หกคูณหนึ่ง โอ้โห ข้อนี้เคยตอบไม่ได้เขินเลยนะ หกหนึ่ง หก เห็นไหม อะไรก็แล้วแต่คูณด้วยหนึ่ง สะท้อนกลับเป็นตัวเขาเองเลยนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ห้าคูณหกอ่า เด็กๆ ถ้าท่องแม่หกได้แล้วก็ หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ หกห้าสามสิบ แต่ถ้าใครแม่หกยังไม่แม่นยำไม่เป็นไร ก็ไปท่องแม่อะไรแทนคะ แม่ห้า ก็เป็น ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้า ห้าสี่ยี่สิบ ห้าห้า ยี่สิบห้า และ ห้าหก สามสิบ เห็นไหมไม่ว่าจะขึ้นด้วยแม่ห้าหรือแม่หกคำตอบของเขาคือเท่ากันเลย เก่งมากๆเลยค่ะอ่า เรามาสรุปที่แบบฝึกหัดกันสิคะว่าแม่หนึ่งถึงแม่หกเนี่ยเด็กๆแม่นยำมากน้อยแค่ไหนคะ อ่า ข้อหนึ่งจับเวลาค่ะ ติ๊กตอก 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 ได้หรือยังเอ่ย คำตอบคือ ห้าสิบสี่ นั่นเอง ไหนใครถูกมั่ง ยกมือหน่อยค่ะ ใครผิดไม่เป็นไรนะ แสดงต้องไปฝึกท่องแม่หกใหม่ ไหนลองมาทวนกันสิคะว่า ห้าสิบสี่ ถูกต้องไหมคะ ท่องไปพร้อมกันนะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสอง หก แปด สี่สิบแปด หก เก้า ห้าสิบสี่ เย้ เก่งมากเลยค่ะ สำหรับเด็กๆที่ท่องถูกต้องนะคะ ใครท่องผิดไม่เป็นไรค่ะ แสดงว่าเรารู้แล้วว่าแม่หกเราไม่แม่น เราไปฝึกให้มันแม่น แล้วครั้งหน้ามาแก้มือใหม่ อ่ะ ดูที่ข้อสองค่ะ ห้าคูณเจ็ด จับเวลาค่ะ ติ๊กตอก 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 แตรนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบที่ได้คือ สามสิบห้า นั่นเอง เย้ ถูกกันไหมเอ่ย อ่า มาเช็คคำตอบกันดีกว่านะคะ ท่องแม่อะไรดี แม่ห้ากันก่อนเนาะ ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบ ห้าห้าสี่ยี่สิบ ห้าห้ายี่สิบห้า ห้าหกสามสิบ และห้าเจ็ดสามสิบห้า เย้ เก่งมากๆเลยค่ะ ถูกกันไหมคะ ถูกกันไหม ตื่นเต้นแทนเลยนะคะ ว่าเด็กๆจะแม่นยำแม่สูตรคูณมากแค่ไหน มาดูที่ข้อสามค่ะ แปดคูณแปด พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะ จับเวลา ติ๊กตอก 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 แตรนได้คำตอบหรือยังเอ่ย คำตอบที่ได้คือ หกสิบสี่ นั่นเองค่ะ นะคะ เด็กๆได้คำตอบแบบนี้ไหมคะ ได้ไหมเอ่ย อ้าว มาลองดู แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก แปด แปด หกสิบสี่ อ่า ข้อนี้เอามาแกล้งเด็กๆนะคะ เอามาแกล้งเด็กๆ เอามาลองดูนะคะว่าเด็กๆเนี่ยแม่แปดได้กันหรือเปล่านะคะ อ่า เพราะว่าครั้งหน้าเราจะมีเรียนแม่แปดนะคะ ก็คือแม่เจ็ดถึงแม่สิบสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ใครไม่ได้ไม่ต้องกังวล มีเวลาหนึ่งอาทิตย์ในการฝึกนะคะ มีเวลาหนึ่งอาทิตย์ในการฝึกนะคะ จะได้แม่นยำแล้วมาดูนะว่าเจอแบบนี้แล้วจะทำกันได้ไหม อ่ะ มาดูที่ข้อสุดท้าย สี่คูณสามค่ะ ติ๊กตอก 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 ตะแดน คำตอบที่เด็กๆได้คือ สิบสอง ถูกต้องค่ะ เด็กๆได้คำตอบเหมือนแม่เปไหมคะ เช็คคำตอบค่ะ จะท่องแม่สี่หรือแม่สามก็ได้ แต่ในกรณีนี้แม่เปขอเลือกแม่ที่มาก แม่ที่มากที่สุดเพื่อจะได้รวดเร็วต่อแม่เปเอง อ่า สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สาม สิบสอง เย่ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆตั้งใจเรียนมากเลยเก่งมาก สำหรับคนที่ท่องแม่สุคูณแม่สองนะคะ ถึงแม่หกได้นะคะ ขอชื่นชมเด็กๆเลย แต่ใครที่ยังท่องไม่ได้ อยู่ในระหว่างการฝึกอย่าแพ้เพื่อนนะคะ อย่าแพ้เพื่อนนะ ต้องกลับไปฝึกให้แม่นยำเลยนะคะอ่าและอาทิตย์หน้าเราจะมาเจอกันในแม่สุคูณแม่เจ็ดถึงแม่สิบสองนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้รู้ตัวแล้วมีเวลาหนึ่งอาทิตย์นะไปฝึกมาเลยนะคะสำหรับวันนี้แม่เปขอบคุณเด็กๆมากๆเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคาบต่อไปค่ะบ๊ายบาย